วันนี้จะมาพูดถึงคุณแม่ตั้งครรภ์กับความเสี่ยงที่ทารกในครรภ์จะเป็นดาวน์ซินโดรมค่ะ กลุ่มดาวน์ซินโดรมนะคะ มีโอกาสเกิดขึ้นได้กับคุณแม่ตั้งครรภ์ทุกช่วงวัย เกิดจากความผิดปกติของโครโมโซมคู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งคุณแม่ตั้งครรภ์ที่มีอายุเยอะจะมีความเสี่ยงมากกว่าอายุน้อยนั่นเองค่ะ แต่ก็มีคุณแม่ตั้งครรภ์ที่มีอายุน้อย ก็สามารถพบภาวะดาวน์ซินโดรมได้เช่นกัน โค้ชมีรุ่นน้องในที่ทำงานนะคะ เป็นคุณแม่ตั้งครรภ์แรก อายุเพียง ยี่สิบห้า ปี ไม่ได้รับการตรวจคัดกรองดาวน์ซินโดรม เพราะคิดว่าตัวเองยังไม่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง อายุยังไม่ถึง สามสิบห้า ปี ผลปรากฏว่าคลอดออกมาลูกเป็นดาวน์ซินโดรมก็มีค่ะ อยากแนะนำให้คุณแม่ตั้งครรภ์ทุกคนนะคะ มีการตรวจคัดกรองดาวน์ซินโดรม เพื่อที่จะได้รู้แต่เนิ่นๆ วางแผนสำหรับการตั้งครรภ์ต่อไป การตรวจคัดกรองดาวน์ซินโดรมของทารกในครรภ์นั้นน่ะมีได้หลายวิธีนะคะ เช่นการตรวจจากน้ำคร่ำ การตรวจจากชิ้นรก แล้วก็การตรวจแบบนิป ซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่นะคะ ที่มีความแม่นยำสูง แล้วก็ไม่เสี่ยงแท้งด้วย ซึ่งการตรวจ จีนิป เนี่ยเป็นการตรวจคัดกรองดาวน์ซินโดรม แบบบริการเจาะเลือดถึงที่บ้านเลยทั่วประเทศไทย โดยพยาบาลวิชาชีพเป็นคนเจาะเลือดให้นะคะ มีผลการตรวจที่แม่นยำ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ และก็รับประกันผลลบลวงในวงเงินถึง สองล้านบาทด้วยกันค่ะ ไม่มีอันตรายต่อทารกในครรภ์ ไม่เสี่ยงต่อการแท้ง เพราะไม่ได้เจาะน้ำคร่ำหรือว่าไม่ได้ตรวจชิ้นเนื้อรกนั่นเองค่ะ